รูปหน่อย ครับผมวันนี้เรามาเที่ยววัดป่าอัมพวันกันนะครับผมไหนแล้วโต้ นี่ครับมาให้อาหารปลา
ลองดูตรงนี้สิ อุ้ยพ่อปลาตายตัวเล็กเลย
โอ้นี่ปลาตาย ตัวใหญ่เลย ปลาตายครับผม
ดูสิ ปลาตายตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มาก สงสารมันเอาไปกินไหม
ไหนป่า
เนี่ย
ไหลอยู่
ตาย
นี่ครับ วัดป่าอัมพวันนะครับผมก็จะมีนักท่องเที่ยวนะครับ มาให้อาหารปลากันนะครับผม นี่บรรยากาศนะครับ เพื่อนๆนี่จะติด นี่เป็นภูเขานะครับ ผมล้อมรอบด้วยภูเขานะครับ นี่ครับล้อมรอบด้วยภูเขานะครับ นี่บรรยากาศนะครับ เย็นสบายนะครับ ผม นี่ก็ขับรถเข้ามานะครับ ผมสถานที่จอดรถนะครับ นี่ก็จะมีร้านค้านะครับ อาหารการกินนะครับ เยอะแยะนะครับ ผม นี่ครับก็ซื้อ มาคนละถุงนะครับ อันนี้ก็ถุงละ50 บาทนะครับผม